สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2567 นะครับ ข่าวแรกมาดูกันที่ราคาทองคำนะครับ ราคาทองคำปิดบวกวันนี้นะครับเมื่อสายลงทุนเนี่ยมีความเชื่อมั่นว่าเฟดนะครับจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยในการประชุมเดือนกันยายนนะครับ โดยล่าสุดเจ้าหน้าที่เฟด2รายรวมถึง นายราฟาเอล บอสติกนะครับประธานเฟดสาขาแอตแลนตา ได้ออกมาส่งสัญญาณถึงความเป็นไปได้นะครับที่คณะกรรมการเฟดนะครับจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยในการประชุมเดือนกันยายน ซึ่งแตกต่างจากก่อนหน้านี้ที่เจ้าหน้าที่เฟดมีหน้าที่ระมัดระวังในการแสดงความเห็นเกี่ยวกับการปรับลดอัตราดอกเบี้ย อย่างไรก็ดีนะครับ ราคาทองคำเนี่ย ช่วงที่เป็นบวกนะครับ หลังจากสหรัฐเปิดเผยยอดค้าปลีก ที่สูงเกินคาดนะครับและข้อมูลเนี่ยชี้ถึงความแข็งแกร่งของตลาดแรงงาน โดยข้อมูลดังกล่าวนะครับส่งผลให้อัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐพุ่งขึ้น และสกุลเงินดอลลาร์แข็งค่านะครับ อีกทั้งทำให้นักลงทุนครับปรับลดน้ำหนักต่อการคาดการณ์ที่ว่าเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ย 0.5% ในการประชุมเดือนกันยายนนะครับ ถัดมาก็ไปดูกันที่ราคาน้ำมันดิบ WTI กันนะครับสหรัฐเปิดเผยเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งนะครับ ซึ่งช่วยนักลงทุนคลายความวิตกกังวลเกี่ยวกับสภาวะเศรษฐกิจถดถอยในสหรัฐนะครับ ราคาน้ำมันเนี่ยยังคงได้รับแรงหนุนจากดัชนีราคาผู้บริโภคหรือว่า CPI ของสหรัฐที่ชะลอตัวลงในเดือนกรกฎาคม ซึ่งทำให้นักลงทุนมีความหวังว่าเฟดนะครับจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยในเดือนกันยายน โดยการปรับลดอัตราดอกเบี้ยจะช่วยกระตุ้นกิจกรรมทางเศรษฐกิจและอุปสงค์น้ำมัน และนักลงทุนนะครับยังวิตกกังวลเกี่ยวกับการชะลอตัวของอุปสงค์น้ำมันหลังจากจีนเปิดเผยว่าการผลิตภาคอุตสาหกรรมชะลอตัวลงในเดือนกรกฎาคม ซึ่งบ่งชี้ถึงการฟื้นตัวอย่างอ่อนแอของเศรษฐกิจจีน ซึ่งเป็นประเทศที่ใช้น้ำมันรายใหญ่ของโลก ครับโอเค ไปดูกันที่ดัชนีดาวโจนส์กันนะครับ ก็ปิดที่ 45,663 นะครับ ก็เพิ่มขึ้นราวๆ 1.39% หลังเปิดเผยยอดค้าปลีกที่แข็งแกร่งเกินคาดในเดือนกรกฎาคม ส่วนทางด้านกระทรวงแรงงานสหรัฐนะครับก็เปิดเผยว่าตัวเลขยื่นขอการว่างงานครั้งแรกลดลง 7,000 ราย สู่ระดับ 227,000 ตำแหน่งนะครับในสัปดาห์ที่แล้ว และต่ำกว่าเลขที่คาดการณ์ของนักวิเคราะห์ 236,000 รายนะครับ ยอดค้าปลีกที่เพิ่มขึ้นเกินคาดในเดือนกรกฎาคมบ่งชี้ว่าการใช้จ่ายของผู้บริโภคสหรัฐเร่งฟื้นตัวนะครับและการชะลอตัวของจำนวนผู้ขอว่างงาน สะท้อนให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของตลาดแรงงาน โดยข้อมูลเหล่านี้นะครับช่วยให้นักลงทุนเนี่ยคลายความวิตกกังวลเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจถดถอยในสหรัฐนะครับ ส่วนข่าวตามตารางวันนี้นะครับไม่มี เหตุการณ์อะไรนะครับหรือว่าไม่มีข่าวสำคัญอะไรในวันนี้ก็สามารถเทรดได้ ตามต้องการเลยนะครับก็ไม่ได้ต้องระวังอะไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูทางเทคนิคกันบ้างนะครับว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะสำหรับราคาทองคำตอนนี้ก็หลังจากที่ประกาศค้าปลีกนะครับวันนี้ก็ทำให้ราคาเนี่ยพุ่งลงไปราวๆเกือบ 4,000 จุดนะครับแล้วก็ดีดตัวกลับมาได้นะครับ ยืนอยู่แถวๆบริเวณ 2,458 นะครับแล้วก็ตอนนี้ยังพักตัวอยู่นะครับก็มีโอกาสที่ราคาจะย่อตัวลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับบริเวณ 2,451 นะครับจนถึงราวๆ 2,449 เป็นแนวรับแรกนะครับที่ ราคาเนี่ยได้ทำไว้นะครับอันนี้น่าสนใจแล้วก็ แนวถัดมานะครับก็อยู่บริเวณ 2,447 จนถึง 2,444 ตรงนี้ก็จะเป็นแนว demand เดิมนะครับก็ถ้าเกิดว่าราคาเนี่ย ลงมาถึงแนวนี้นะครับก็เป็นจุดที่น่าสนใจถ้าเกิดว่ามีแรงซื้อนะครับกลับขึ้นมาได้นะเราก็ค่อยเข้าเทรดฝั่ง buy ได้จะดีกว่านะครับ ส่วนราคาน้ำมัน WTI ก็จะเห็นว่านะครับที่เมื่อวานนี้นะครับตรงเนี้ยที่เราได้พูดถึงเรื่องของเทคนิคไปว่ามีแรงซื้อเข้ามาก็สามารถจะเข้าเทรดฝั่ง buy ได้ตอนนี้ราคาก็ดีดตัวไปราวๆ300 จุดแล้วแล้วก็ตอนนี้ราคากำลังพักตัวนะครับ ถ้าเกิดว่าราคาเนี่ยหลุดไม่เกิน 76.24 นะครับก็สามารถที่จะยังเทรดฝั่ง buy ได้อยู่ครับ แต่ถ้าเกิดหลุด 75.75 ลงไปอันนี้นะครับก็อาจจะลงไปแนวถัดไปที่ บริเวณ 74.44 นะครับ ส่วนแนวต้านนะครับก็ยังคงเดิมที่ 78.91 ถึง 79.62 ครับโอเคไปดูกันที่ ดัชนีดาวโจนส์นะครับดัชนีดาวโจนส์ก็ พุ่งนะครับพุ่งปิดเหนือแนว supply เดิมนะครับแล้วก็มีการทดสอบบริเวณ 4365 ไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็กำลังพุ่งขึ้นไปยังแนวต้านถัดไปที่ บริเวณ 4683 จนถึงราวๆ 4790 นะครับ ถ้าเกิดว่าราคาเนี่ยสามารถที่จะผ่านทะลุเลยขึ้นไปได้เลยนะครับก็อาจจะขึ้นไปแตะบริเวณ trend line หรือเลย trend line ไปเล็กน้อยนะครับบริเวณ 41,000 นะครับจนถึงประมาณ 41,136 นะครับก็เป็นโซนที่ค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวนะครับถ้าเกิดว่าราคายังไม่ผ่านตรงนี้นะครับก็มีโอกาสที่ราคาจะย่อตัวลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับบริเวณ 42,250 นะครับราวๆตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าราคาเนี่ยไม่สามารถจะยืนแนวรับนี้ได้ก็อาจจะลงมาที่บริเวณ 39,800 นะครับก็ เป็น2แนวที่น่าสนใจนะครับถ้าเกิดว่าราคาย่อตัวลงมานะครับก็ยังคงมองฝั่ง buy อยู่นะครับ โอเคครับสำหรับรายการข่าววันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ